สวัสดีค่ะ เอสเธอร์ สุปรีลีลาค่ะ Hello, I'm Esther สุปรีลีลา ค่ะ ก็ถ้าจะให้เอสเธอร์เลือกมาคำหนึ่งในการแบบจำกัดความว่าอธิบายตัวเองเป็นยังไงก็น่าจะเป็นคำว่า funny ค่ะ แปลว่าตลก ซึ่ง เพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเราอ่ะเป็นคนแบบเอ้ยตลกเป็นคนเฮฮาอะไรเงี้ยชอบทำอะไรที่แบบ ตลกตลกไม่ค่อยห่วงสวยเท่าไหร่ค่ะ ค่ะเคล็ดลับนะคะที่เอสเธอร์ใช้เป็นประจำเวลาในการฝึกภาษาอังกฤษก็ส่วนมากก็เราก็จะฟังเพลงเยอะๆแล้วก็ถ้าบางคำที่เราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะมี dictionary ในโทรศัพท์ที่สามารถแบบ search หาได้เลยแล้วก็สามารถกด save ไว้ได้ด้วยมันก็จะแบบง่ายแล้วก็สามารถนำมาทบทวนใหม่ได้อีกค่ะ ค่ะเอสเธอร์ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้พี่ๆหรือน้องๆคนไหนที่รู้สึกเหมือนท้อกับภาษาอังกฤษก็อยากให้ฟังเยอะๆถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจแต่ว่าในเมื่อเราฟังซ้ำฟังทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเกิดความเข้าใจแล้วก็ เราก็มีแบบเครื่องมือสื่อสารเราก็สามารถโหลดพวกDictionary Talking Dict ก็มีค่ะก็อยากให้ใช้นำมาให้เกิดประโยชน์ค่ะ พบกันในนิตยสาร I Get English นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ